สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทดสอบใช้ตัวแปลงแบบ เสียบสายนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะเสียบชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยได้นะครับ แล้วก็จะลองใช้คีย์บอร์ดแบบ wireless นะครับ ต่อกับตัวแปลงตัวนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ใช้เมาส์แบบสายนะครับเราจะมาทดสอบ เล่นเกมให้ดูสักสี่เกมนะฮะ เกมแรกก็จะเป็นเกม Craftman นะครับ Roblox จี ที เอ Sand นะครับ Moonlight นะครับผมพอดีมีลูกค้านะครับอยากให้ผมทดสอบเกมพวกนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่า ก็จะมีเกมฟรีอยู่สามเกมนะครับ Craftman Roblox Moonlight นะครับ ส่วน จี ที เอ นะเป็นเกมเสียตังค์นะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลอง Craftman ก่อนอ่าเกมนี้ก็คล้ายๆเกม Minecraft นะครับ แล้วก็เล่นได้ฟรีนะครับ เอ๊ะแต่ทำไมมันช้าจัง ต้องปิดตรงนี้ก่อนหรือเปล่า เออ ต้องปิดก่อน Create World นะครับ My World เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ไหม เออเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะ เปลี่ยนแต่ว่าพิมพ์ไทยมันจะเพี้ยนๆเลยฮะ ก็ให้เป็น ภาษาอังกฤษก็ได้ ให้กลับมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ อ่า โอเคแล้วกันนะ Survivor Creative เอา Creative แล้วกันนะครับ ก็อืมรู้สึกว่าจะไม่รองรับนะครับ นะ เป็นเกมฟรีแต่ว่าไม่รองรับนะครับ เดี๋ยวผม มันมีคีย์ลัดไหมเนี่ย เออกดคีย์ลัดได้นี่หว่า เราลองปรับ อ่าผมรู้ปรับยังไงวะ คีย์บอร์ด Layout Customize ยังไงวะเนี่ย อืมไม่ได้ นี่ฮะ เคลื่อนไหวไม่ได้นะครับผม ก็กด อี เอส ซี ได้อย่างเดียวกดคีย์ลัดได้นะครับ กด E ได้ แต่เมาส์ใช้งานไม่ได้นะครับ เนี่ยเมาส์ใช้งานไม่ได้ ถ้ามันใช้ได้มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะมันจะต้องเป็นแบบ Minecraft นะครับ เกม Minecraft ถ้ามันเล่นได้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเกม Minecraft นะครับ อ่าเดี๋ยวลอง เปิดเกม Minecraft ดูนะครับ เออต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยผมไม่ได้ขายนะครับ คีย์บอร์ดแบบ full size แบบนี้นะครับ ผมขายร้านผมเนี่ยขายคีย์บอร์ดแบบแบบนี้นะครับ แบบมือเดียวนะครับ เท่านั้นนะครับ ส่วนคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ซื้อมาทำงานนะ เดี๋ยวจะมีหลายคนทักมาถามราคาคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ครับ ถ้าเล่นได้มันก็จะแบบนี้เลยเห็นไหมหันซ้ายหันขวาได้นะครับ นี่ วางบล็อกได้นะ อี เอส ซี การให้ตั้งค่าอะไรต่างๆ เกี่ยวกับคีย์บอร์ดได้นะฮะ Attack อ่า แล้วก็ โจมตียิง คลิกขวาวางบล็อก ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Minecraft นะเล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ไอ้เกม Craftman เนี่ยมีปัญหานะครับ เอ่อ เรามาดู Roblox กันนะฮะ Roblox ก็เอาสัก map หนึ่งนะครับ ผมเอา map Blox Fruits แล้วกันนะฮะ ก็เล่นได้นะอยู่แล้วนะครับ นี่ ซูมเข้าซูมออก เอ้ย ซูมเข้าซูมออก อ่า สามเลือก กด อ่า Z X แดด แดด นี่ประมาณนี้นะครับ สำหรับ เกม Roblox นะครับ เดี๋ยวลองดู map อื่นดูนะครับ สัก map หนึ่งอ่ะ ไม่รู้ว่า map อะไรเดียวเอานี่ map นี้ Star Tower Defense ก็เล่นได้นะ โอ้ยแต่ทำไมคนมันเยอะวะ โอ้โห กระตุกครับ กระตุกมากเลย โอ้โห กระตุกชิบหายเลย อ่า เรามาปรับ กราฟิกให้มันต่ำลงมาดีกว่า มันก็ต่ำแล้วดีกว่า แต่ว่ามันอันนี้เยอะนะครับ ต้องการสอน มันเล่นยังไงล่ะ ก็ถ้ามันเคลื่อนที่ได้แบบนี้อ่ะหันได้อย่างนี้ก็แสดงว่าเล่นได้ ก็ มันเล่นได้ทุกแมปนะครับ สรุปนะครับ จบ ก็ จี ที เอ บ้างนะ จี ที เอ จี ที เอ โอ้ ปัญหาเดิมๆฮะ แก้ไม่ได้ครับผม เนี่ยหมุนติ้ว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 เลยนะครับ สรุป จี ที เอ ยัง เล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ Moonlight บ้างนะ กำลังเชื่อมต่อ แตะหน้าจอ ใช้เมาส์คลิกได้นะครับปกติ รับรางวัลกัน อะไรไม่รู้ ยังไงวะ ไม่ต้องทัดเหรอ โอ้ ไม่ได้ครับรู้สึกว่าจะไม่สมบูรณ์เลยนะครับ นี่ ไม่สมบูรณ์นะครับคลิกไม่ได้ เนี่ย ใช้เมาส์คลิกไม่ได้เลยนะครับคลิก เข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยคลิกอะไรไม่ได้เลย ก็สรุปก็คือไอ้เกม Moonlight นะครับมันไม่รองรับเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาลองทดสอบใช้จอยเกมทดสอบเกมนี้ให้ดูกันนะครับว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าเล่นไม่ได้เนี่ยมันจะต้องอาจจะต้องใช้แอปช่วยนะครับทำให้มันเล่นได้นะครับ ก็สำหรับทดสอบนะครับเล่นเกมนะครับให้ดูว่ามีประมาณนี้นะครับผมสนใจสั่งซื้อนะครับตัวแปลงนะครับแบบ แบบนี้นะครับผมมันจะเป็นแบบ สามารถชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยได้นะครับผม ก็ทำมาได้นะครับทาง Facebook JOYPADBOY นะครับสวัสดีครับ